มีแกลบหลงเหลืออยู่ในช่วงที่คุณยายเพิ่นเพาะกล้ายาสูบค่ะทุกคนเอามากองไว้หม้องนี้นะคะ ทิ้งไว้ก็เสียดายค่ะ ปุ๋ยก็เลยจะมากวาดรวมๆกันนะคะกับหน้าดินค่ะทุกคน เคลียร์แกลบเข้ามาแล้วก็เคลียร์หน้าดินเข้ามานำนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะเอาปุ๋ยคอกเนาะจ้ามาผสมแล้วก็หมักดินไว้นะคะ ให้แกลบของเขาค่ะคายความร้อนลงก่อนนะคะเราจึงสามารถเอาไปปลูกผักได้ ปุ๋ยก็จะเน้นใส่เป็นวัสดุที่เจ้าของมีนี่ละเนาะจ้าอยู่บ้านมีพ่อดอหนึ่งอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าก็บ่ได้เอามาทดลองใส่นะคะ เขาบอกว่าให้เอามาหมักปุ๋ยค่ะ มีผู้ใดเคยใส่บ่ปุ๋ยบ่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะบ่ทันได้เฮ็ดอยู่นะคะ ทุกคนก็เลยว่าจะใส่เป็นน้ำเปล่าค่ะหดเอาปุ๋ยเชื่อว่าเฮ็ดเกษตรบ่มีผิดบ่มีถูกค่ะ ทุกคนขึ้นอยู่กับความสะดวกของเฮาเลยนะคะ การที่เฮาบ่มีจุลินทรีย์ลดนอกจากวัตถุของเฮานะคะ อาจจะย่อยสลายช้าลงไปกว่าหั้นอีกแค่นั้นเอง ผสมดินแล้วนอกจากรดน้ำให้ซุ่มๆเลยนะคะหมักไว้ประมาณจักหนึ่งเดือนเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาจังสิเอามาปลูก มีคนถามปุ๋ยมาเนาะจ้าว่าปุ๋ยกินโปรตีนยี่ห้อหยังนะคะ ปุ๋ยกินของโฮเมไลท์นะคะ เนื่องจากว่าปุ๋ยมีปัญหาเรื่องสิวเนาะจ้าแล้วก็ผิวพรรณบ่ค่อยดีนะคะ ทุกคนผมก็โลนเนาะจ้าเล็บก็ฉีกจังซี่นะคะก็เลยกินโปรตีนซอย กินควบคู่กันกับคอลลาเจนค่ะ ทุกคนปุ๋ยว่าเห็นผลไวอยู่เด้ค่ะ